สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายวันที่ 22 เดือนมกราคม ปี 2564 ราคาทองคำปรับตัวลดลงเล็กน้อยหลังขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ 1,875 เหรียญโดยที่ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาดีขึ้นด้านดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยและเงินบาทอ่อนค่าเล็กน้อยกลับมาแถว 30 บาทต่อ 1 ดอลลาร์หลังจากที่อ่อนค่าไปที่ 29.93 บาทต่อ 1 ดอลลาร์และภาพรวมนะคะแข็งค่าไปถึง 29.87 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ในส่วนของวัคซีนนะคะยังหวังผลไม่ได้ในระยะสั้นๆในส่วนทีมบริหารของนายไบเดนนะคะเริ่มดำเนินงานตามนโยบายหลักและคาดจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ได้โดยเร็วที่สุดด้าน SPDR นะคะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม ทองคำมี Technical Rebound ดีดกลับทางเทคนิคมาอยู่เส้นค่าเฉลี่ย 40% และเริ่มทดสอบที่บริเวณ 1,875 เหรียญตามที่ได้วิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้โดยทองคำนะคะจะมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 1,875 เหรียญซึ่งหากสามารถผ่านขึ้นไปได้นะคะจะทำให้ภาพรวมในระยะสั้นของทองคำเป็นขาขึ้นและองค์รวมมองว่ามีโอกาสเห็นทองคำกลับมาทดสอบด้านบนได้มากกว่า วันนี้ Gold Spot และ Gold COMEX นะคะคาดจะมีแนวรับที่ 1,850 เหรียญและแนวต้านนะคะอยู่ที่ 1,880 เหรียญด้าน Gold Online นะคะจะมีกรอบแนวรับนะคะอยู่ที่ 1,854 เหรียญและแนวต้านนะคะอยู่ที่ 1,884 เหรียญแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนี้นะคะจาก แม่ทองสุขมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ 22 เดือนมกราคมปี 2564 ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 26,350 บาทขายออก 26,450 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 25,878 บาท 12 สตางค์ขายออก 26,950 บาทณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา 13:30 น.มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมณตอนนี้นะคะเพียงครั้งเดียวนะคะราคาเป็นลบไปที่50 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีคำแนะนำติชมตรงไหนนะคะอยากให้แม่สินปรับปรุงตรงไหนนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะแม่สินก็จะได้นำไปปรับปรุงแม่สินก็มีการมาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยด้านบวกนะคะหรือว่าปัจจัยด้านลบพร้อมอัปเดตราคาเป็นช่วงๆตลอดวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ